สหายการอดทนรอของพวกเจ้าจะได้รับรางวัลตอบแทนแล้ว ของดีต้องเก็บเอาไว้ท้ายสุดสิ ข้าได้ค้นพบยารักษาครอบจักรวาลในไม่ช้า สิ่งนี้จะกลายเป็นยาสามัญประจำบ้านของทุกครัวเรือนในเอาโว น้ำอมฤตนี่สร้างขึ้นจากตำราโบราณ มีส่วนผสมของดอกแพทริออน น้ำจากดอกมาโกเวียน ผงของเขี้ยวมังกรอาร์กติและอื่นๆ อีกมากที่ผสมด้วยเวทมนต์เลโกเลียนอันทรงพลัง พวกชาวบ้านจากหมู่บ้านข้างๆนี้ ซื้อยาแห่งปาฏิหาริย์ขวดนี้กันทุกคน เพียงข้ามคืน โรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างแม้แต่ทากัตก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง ตอนนี้เวทมนต์วิเศษนี่มีราคาสูงมาก และข้าก็รู้ว่าพวกเจ้าคงตั้งคำถามกับตัวเอง จะมีปัญญาซื้อไหม แต่คำถามจริงๆที่ควรถามก็คือ ไม่มีมันแล้วข้าจะอยู่ได้ไหม
แกมันปลิ้นปล้อน Shang Tsung ยาของแกมันไร้ประโยชน์
ขอโทษนะ แต่เจ้าคือ
คนที่โง่พอจะเชื่อเจ้าไง ลูกสาวของข้ากำลังจะตายตอนที่เจ้ามายังฟาร์มข้า เจ้าสัญญาจะมอบปาฏิหาริย์ส่วนข้าก็ให้ทุกอย่างกับเจ้า แต่เพียงวันต่อมาเท่านั้น นางก็ตาย
<laughs> มันเป็นไปไม่ได้ เวทมนต์ของข้าไม่มีทางล้มเหลว
เวทมนต์กับผีนะสิ ข้าเอายาของเจ้าไปให้นักเวทของอาณาจักรดู และเจ้ารู้ไหมว่านางพูดว่าไง มันคือของปลอมไงล่ะ มันก็แค่ชาต้ม
นักนักเวทต้องดูผิดแน่ท่าน ยาของข้าคุณภาพสุดยอดจริงๆนะ ข้ารับประกันได้เลย
เออ
โอ้
เออ
โอ้ โอ้
การปลอมตัวของเจ้านั้นน่าทึ่งมาก ชาวบ้านแบล็กวอเตอร์คงเชื่อใจชายแก่ใจดีมากกว่างั้นสินะ
ลูกค้าที่ไม่พอใจอีกท่านอย่างงั้นเหรอ ถ้าจะมาแก้แค้นข้า ก็เชิญเลย แต่ถ้ามาขอให้ชดใช้ มันไม่มีเหลือแล้ว
สิ่งที่ข้าต้องการน่ะ Shang Tsung คือการยกระดับเจ้าให้เจ้าเป็นมหาจอมเวทที่ตอนนี้เจ้าทำได้แค่แสร้งเป็นเท่านั้น
ใจดีจังเลยนะ ทำไมเป็นข้า
เจ้ามาสุดยอดนักล้มแล้วลุก จะมีใครที่ยอมใช้ชีวิตเดินทางรอบเอาเวิลด์เพื่อขายยาและเวทมนต์ปลอม
ใช้ชีวิตเหรอ แทบเอาตัวไม่รอดด้วยซ้ำ
ๆและเจ้าเกิดมาเพื่อสิ่งที่มากกว่านั้น เกิดมาเพื่ออยู่เหนือปวงราชันมิใช่ปุถุชน แต่กลับถูกวางแผนร้าย ก่อนที่จะได้เกิดมาด้วยซ้ำ จากฝีมือของผู้ที่เกรงกลัวในสิ่งที่เจ้าจะกลายเป็น
แล้วเจ้ารู้ได้ยังไง เจ้าเป็นใครกันนะ
ข้าคือผู้ส่งสารของเจ้า Shang Tsung มาร่วมกับข้า แล้วข้าจะทำให้ทุกอาณาจักรสยบแทบเท้าเจ้าเอง
เฮ้อเก็บเกี่ยวได้เพียบเลยนะของเรา
ใช่ <clears throat> เทพอวยพรให้กับเรา Raiden
นายอยากให้เราอดตายสินะ
ไม่ไม่ไม่ใช่อยู่แล้ว แต่เราทำงานในไร่นี้มาตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก อีกสี่สิบปีเราก็ยังอยู่ที่นี่ หลังค่อมและงี่เง่าเหมือนกับตาแก่เวย
ตั้งแต่ฉันรู้จักนายมา นายก็ฝันแต่จะออกจากเฟ่งเจียน อยู่ที่นี่ไม่มีความสุขหรือไง
บรรพบุรุษของเรารบในสงครามครั้งใหญ่ และพวกเขาก็ตายอย่างมีเกียรติ เรื่องวีรกรรมมันยิ่งใหญ่ของเรา <laughs> จะถูกส่งต่อผ่านรุ่นสู่รุ่น
อาจจะไม่ได้มีเกียรติอะไรนัก แต่สิ่งที่เราทำอยู่นี่คือการช่วยคนในหมู่บ้าน
ฉันรู้ แต่การอยากเจอความท้าทายมันผิดนักหรือไง
ถ้านายอยากได้แบบนั้นมาพนันกันไหมล่ะ มื้อเย็นที่ร้าน Madam Bo คืนนี้ ใครเก็บผักเสร็จคนสุดท้ายเลี้ยง
นายเนี่ยนะทำงานเร็วกว่าฉันเนี่ย <laughs> ตั้งแต่เมื่อไร รับคำท้า Raiden นั่นมันโคตรจะหอม
ฉันหิวเป็นบ้าเลย อยากรู้ว่าคืนนี้มาดามโบจะทำเมนูอะไร
ให้เธอสองคนเหรอทุกอย่างที่อยากกิน
ขอบคุณครับมาดามโบ คุณนี่ดีกับเราตลอดเลย
พวกเธอก็เหมือนลูกชายที่ฉันไม่เคยมีแหละ พวกเธอสองคนได้ฝึกที่ฉันสอนไปหรือยัง
ก็เท่าที่ทำได้ การเก็บเกี่ยวทำให้เราแทบไม่มีเวลาฝึกต่อสู้เลย
อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วคุงลาวพูดทีไรก็มีแต่ข้ออ้างถ้าเตรียมตัวไม่พร้อมล่ะก็
เธอก็ไม่มีทางทำสำเร็จได้หรอก
ดีเธอยังไม่ลืม มาดูกันว่าคืนนี้ฉันเตรียมอะไรพิเศษไว้รอเธอ
ฉันดีใจนะที่นายจ่าย ไม่งั้นมาดามโบได้เช็คบิลด้วยหมัดนางนะ
ฉันจ่ายเหรอ นายทำงานเสร็จทีหลังนะ
แต่ฉันเข็นรถไปถึงเส้นชัยก่อนนายนะ
เข็นรถเหรอ ที่เราพนันกันคือเก็บผัก
ฉันไม่เห็นจะจำได้เลย
เจ้าอย่างนั้นใช่ไหม นายอยากจะตกลงกันแบบลูกผู้ชายสินะหืม
เดี๋ยวนะ นายหมายถึงสู้เหรอ
ใช่ ที่นี่ ตอนนี้ มาดามโบจะได้ดูแล้วก็วิจารณ์พวกเราไปด้วย
ชนะสองในสาม
จัดไป
เราต้องระวังให้มาก มาดามโบได้เล่นเราแน่ถ้าเราทำอะไรพัง
<laughs> แป๊บเดียวก็จบแล้วไม่มีอะไรพังหรอก เดี๋ยวนายก็ได้ลงไปนอนกองกับพื้น นายยังไม่เคยชนะฉันเลยนะ
อีกไม่นานแล้วคุงลาว
<laughs> เก็บไว้บอกตัวเองก่อนเถอะ
จะกินอะไรนักหนา
เออ
อร่อยหมดทุกอย่างเลยครับมาดามโบ
ขอบใจนะไลเดน ทำอาหารให้พวกเธอกินนี่มีความสุขทุกครั้งเลย
มาดามโบ ลินเกวยรอคำตอบจากท่านอยู่นะ
ฉันยุ่งอยู่นะสโมก
หลินกวยงั้นเหรอ พวกนั้นเป็นใคร
ไม่รู้ แต่ฉันไม่ชอบสถานการณ์ตอนนี้เท่าไหร่
เราจะเอาไงดี
เตรียมตัวให้พร้อม
มาดามโบ มันก็แค่ตัวเลือกง่ายๆ จะจ่ายเงินคุ้มกันให้กับเราหรือจะยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับร้านนี้
นายจะไม่ได้อะไรจากฉันทั้งนั้น
อ๋อเหรอมาดามโบงั้นก็โชคร้ายหน่อยเด้อ
มาดามโบ
พวกนายสองคนกล้าดีแต่ต่อต้านเราเนี่ยนะ มันจะเกินตัวไปหน่อยหรือเปล่า
เราไม่สนว่าพวกแกเป็นใครหรือเป็นพวกใคร แต่แกห้ามมาทำร้ายมาดามโบ เป็นใครกันแน่ที่เกินตัว ฝีมือนายงั้นเหรอ
บอกตรงฉันก็ประหลาดใจเหมือนกัน
มาเถอะไปช่วยมาดามโบกัน
แข็งอยู่กับที่ซะ
หมอนั่นทำแบบนั้นได้ไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
พวกแกเข้ามายุ่งกับเรื่องของหลินกวยไปซะไม่ก็เตรียมเจอความพิโรธของเรา
ให้ทิ้งมาดามโบงั้นเหรอ ฝันไปก่อนเถอะ
เข้ามานี่เลย
อีกสักดอกไหมพอดีว่ามันเหลือ
แกควรจะหนีตอนที่ยังมีโอกาส เตรียมตัวเสียใจได้เลยที่มาล้ำเส้นลิ้นเกว
แกต่างหากที่ต้องเสียใจที่มาล้ำเส้นฉัน
ยังใช้ไม่ได้
ได้ผลฮะ
ฉันทนพวกแกมามากแล้ว
งั้นก็มาก่อนที่ฉันจะซัดแกร่วงเหมือนพวกหลินเกวที่เหลือ
แกคงยังไม่เคยเจอนักสู้หลินกวยระดับปรมาจารย์
แน่ใจนะว่าตัวเองเป็นปรมาจารย์น่ะ น่าสนใจแฮะ
คุงเล่ามานี่ที
มาดามโบ
เธอตัวเย็นเฉียบ
ไม่นะหรือเธอ
ตายเหรอ ยังไม่ตาย
มาดามโบ ทำไมคุณถึง
คุงเล่า
เป็นไงมาดามโบ พวกเขาพร้อมไหม
อาจจะดูบ้องตื้นไปหน่อย แต่พวกเขาพร้อมแล้วล่ะ
ตาเขาเรืองแสงด้วย
ข้าคือลอร์ด liu kang เทพแห่งไฟ และเป็นผู้พิทักษ์แห่งเอิร์ธเรียม
เทพ เอิร์ธเรียมเหรอ
มาดามโบได้เฝ้าฝึกพวกคุณตั้งแต่เด็กให้พร้อมสำหรับเวลานี้ วันนี้พวกคุณได้พิสูจน์แล้วว่าคู่ควรที่จะเข้าร่วมกับพวกเรา
การต่อสู้ทั้งหมดนี่แค่ทดสอบเหรอ
ถ้าหมายถึงความสามารถและตัวตน ใช่ บีฮัน คุยเหลียง
แปลว่าสองคนนี้ไม่ใช่นักเลงเหรอ
ลินเกวยเป็นสำนักเก่าแก่ที่อุทิศตนเพื่อปกป้องเอิร์ธเรียมมานานนับศตวรรษ
เออที่ท่านพูดว่าเอิร์ธเลียมหมายถึงโลกใช่ไหม
เด็กอย่างพวกเธอยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
โลกนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเอิร์ธเรียม และเอิร์ธเรียมก็เป็นส่วนหนึ่งของอีกหลายดินแดน ทั้งหมดนั้นเกี่ยวพันกันเป็นจักรวาลอันไม่สิ้นสุด
แต่ละดินแดนอาจเป็นศัตรูที่ห้ำหั่นกัน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ต้องมีนักรบปกป้องดินแดนของเรา
ใกล้จะถึงวันแห่งการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างเอิร์ธเรียมกับดินแดนแห่งเอาเวิลด์แล้ว ซึ่งจะจัดขึ้นทุกศตวรรษ เพื่อให้แต่ละดินแดนได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งของตน ขณะที่ดินแดนของเรานั้นสงบสุข แต่พวกเอาเวิลด์กลับอยากประกาศสงครามกับพวกเรา ชัยชนะของพวกเราในครั้งนี้อาจจะช่วยทำให้พวกเขาไม่กล้ามายุ่งอีก
ฉันสอนทุกอย่างที่สอนได้ให้พวกเธอแล้ว พวกเธอต้องฝึกฝนต่อกับท่าน liu kang ให้จบ
ฝึกเพิ่มเหรอ สองคนนี้ไม่ชนะเราด้วยซ้ำ อะไร
<laughs> พวกเขาอ่อนให้เจ้าต่างหาก
ถ้าเราไม่ออมมือให้ พวกแกคงไม่ได้มายืนพล่าม
มาเถอะ เรานักบวชในสำนักวูชีกำลังรอ ที่จะชี้แนะพวกคุณอยู่
ผมพร้อมแล้ว ลอร์ด liu kang
แล้วคุณล่ะ Raiden
ให้ไปจากเฟิ่งเจียนงั้นเหรอ ที่นี่ต้องการผม
เอิร์ธเรียมต้องการเธอนะ Raiden เธอจะรับใช้หมู่บ้านได้ด้วยการเป็นนักรบของที่นั่น
ผมเข้าใจแล้ว
เยี่ยมเลย ไว้ข้าแวะไปหานะ แต่ก่อนอื่นข้าต้องไปรวบรวมนักสู้อีกหลายคนให้ได้ซะก่อน